สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใช้ตัวโปรแกรม CCT Truss เวอร์ชัน 1.90 นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับวิเคราะห์ โครงข้อหมุนนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง การคำนวณของตัวโปรแกรม แล้วก็ ตัวโจทย์ในหนังสือของหนังสือวิเคราะห์โครงสร้างเนี่ยครับว่ามีค่าเท่ากันหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ในหนังสือวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ นี่นะครับ ก็ ในตัวอย่างโจทย์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าจงหาระยะแนวดิ่งที่จุดต่อ C ของโครงข้อหมุนนะครับ รับน้ำหนักบรรทุกดังรูปเนี่ย กำหนดให้พื้นที่หน้าตัดเนี่ยเท่ากับ 200 ตารางเซนติเมตร และ E ค่า E เนี่ยมีค่า2คูณ10กำลัง6 KSC นะครับ ทุกชิ้นส่วนเลย ในตัวของโปรแกรมเนี่ยสามารถคำนวณได้ทั้งแรงปฏิกิริยา แล้วก็แรงภายในทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ แล้วก็ระยะเคลื่อนตัวสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างตัวโครงข้อหมุนกันเลยนะครับ เริ่มที่ ข้อมูลควบคุมก่อนเลยนะครับ ก็จะมีจุดต่อแล้วก็ชิ้นส่วนแล้วก็ พื้นที่หน้าตัดนะครับ ในโครงข้อหมุนของเราเนี่ยมีจุดต่อทั้งหมด8นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน 13 แล้วก็พื้นที่หน้าตัด 1 นะครับ พิกัดจุดต่อนะครับ โดยโครงข้อหมุนของเราเนี่ยจะมีระยะห่าง ใน ทุกชิ้นเนี่ยอย่างละ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ย 2 เมตร โดยพิกัดจุดต่อแรกเนี่ยก็จะเป็น0กับ0นะครับ ต่อไปพิกัดจุดต่อ 2 ก็เป็น2กับ0นะครับ ไล่ไปฮะ แล้วก็4แล้ว6ก็8นะครับ แล้วก็สูงขึ้นไป 2 เมตร แล้วก็อันนี้ 2 อันนี้เป็น 4 อันนี้ก็เป็น 6 นะครับ โอเค ได้แบบฟอร์มเดียวกันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องจุดยึดรั้งบ้างครับ จุดยึดรั้ง ที่จุดต่อที่ 1 หรือจุดต่อ A เนี่ย ก็ จะเป็นแบบ pin support นะครับ เราก็จะใส่รูปแบบนี้นะครับ x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 1 ต่อไปจุดต่อที่ 5 หรือว่าจุดต่อ e เนี่ย ก็ เป็นแบบ hinge หรือ roller นะครับ ก็ใส่ไป ปึ๊บ โอเค ต่อไป ชิ้นส่วนนะครับ member นะครับ ก็ เราก็จะไล่จากซ้ายไปขวานะครับ โดยใส่ 1 2 2 3 3 4 แล้วก็ 4 กับ 5 นะครับ 1 2 2 3 แล้วก็ 3 4 แล้วก็ 4 5 แล้วก็ด้านเอียงนะครับ เป็น 1 6 แล้วก็ 2 6 นะครับ 1 6 แล้วก็ 2 6 แล้วก็ 3 6 3 6 3 6 แล้วก็ 3 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็ 8 แล้วก็4 แล้วก็ 8 นะครับ แล้วก็ 5 แล้วก็ 8 5 แล้วก็ 8 ต่อไปด้านบนนะครับ 6 7 6 กับ 7 แล้วก็ 7 กับ 8 โอเค ได้แบบฟอร์มเดียวกันแล้วนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องสมบัติของวัสดุนะครับ โดยโครงข้อหมุนของเราเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัด 200 ตารางเซนติเมตร แล้วค่าโมดูลัสยืดหยุ่นเนี่ยค่า E เนี่ยมีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลัง6นะครับ โอเค ไป แล้วใส่น้ำหนักบรรทุกนะครับ โดยน้ำหนักบรรทุกเนี่ย ก็จะมีที่จุดต่อ 2 กับ 3 หรือว่าจุดต่อ B กับ C อย่างละ 2 ตัน โดยหน่วยของตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นกิโลนะครับ ขึ้นเป็นบวก ขวาเป็นบวกนะครับ แต่เนี้ยเป็นทิศทางลงนะครับ ก็คือเป็นลบนะครับ ก็เขียนไปลบ 2,000 นะ ลบ 2,000 ปั๊บ เป็นลงทั้งคู่แล้วนะครับ ต่อไปก็กด วิเคราะห์ได้เลยนะครับ ขึ้นติ๊กถูกแบบนี้แปลว่าสามารถวิเคราะห์โครงข้อหมุนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรงปฏิกิริยาก่อนนะครับ แรงปฏิกิริยาของตัวโครงข้อหมุนจากการคำนวณของตัวโปรแกรมเนี่ย ที่จุดต่อ A เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2,500 กิโล แล้วก็ที่จุดต่อที่ 5 เนี่ยหรือจุดต่อ E เนี่ยมีค่า 1,500 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว หนังสือนะครับว่าแรงปฏิกิริยาเขาเนี่ยว่าเขาได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ในหนังสือนะครับ ได้แรงปฏิกิริยาที่จุด A เนี่ยเท่ากับ 2.5 ตันนะครับ หน่วยเป็นตัน ต่อไปนะครับ ที่จุดต่อ E 1.5 ตัน ซึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ มีทิศขึ้นเหมือนกันเลย ต่อไปแรงภายในแรงปฏิกิริยาเราได้นะครับ ต่อไปมาดูเรื่องแรงภายในดีกว่า แรงภายในทุกชิ้นส่วนเราต้องดูตรง นี้นะครับ แรงภายในในชิ้นส่วนของโครงข้อหมุนเนี้ย ก็ ที่ชิ้นส่วน 1 2 แล้วก็ 3 4 เนี่ย ด้านล่างนะครับ มีค่าเป็นบวกก็คือเป็นแรงดึงหมดเลยนะครับ หน่วยเป็นตันนะครับ 2.5 ตัน 2.5 ตัน นี่ อันนี้หน่วยเป็นกิโลนะครับ ก็เป็น 2,500 กิโล แล้วก็ 1,500 นะครับ 3 กับ 4 ต่อไปมาดูชิ้นส่วนเอียงนะครับ 2.5 รูท 2 นะครับ ซึ่งเป็นลบนะครับ เป็นแรงอัดนะครับ แล้วก็มาดู ว่า 2.5 รูท 2 เนี่ย คำนวณเราจะได้เท่าไหร่ อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ 3.5 นะครับ 3.5 3 5 5 3 อันนี้ปัดขึ้นเป็น 4 เป็นตันนะฮะ หน่วยเป็นตัน โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นลบนะครับ อันนี้ ไม่ได้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ ก็ได้เท่ากันนะครับ อันนี้หน่วยเป็นตัน อันนี้หน่วยเป็นกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนที่ 6 กันนะครับ ก็บวก 2 ตัน อันนี้ก็ บวก 2 ตันเหมือนกันนะครับ 2,000 กิโล ต่อไปชิ้นส่วนที่ 7 ก็ 0.5 รูท 2 เป็นแรงดึงนะฮะ เท่ากับ .707110 ปัดขึ้นเป็น 7 นะครับ 3 ตำแหน่ง ในตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะคำนวณได้ 707.107 กิโลนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ ต่อไปชิ้นส่วนที่ 8 เนี่ย ก็ไม่มีแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนที่ 9 ก็ 1.5 คูณรูท 2นะครับ ก็ได้เท่ากับ 2.121320 นะครับ ซึ่งตรงนี้หน่วยเป็นตันนะครับ ชิ้นส่วนที่ 9 มีค่าเท่ากันนะครับ ต่อไปชิ้นส่วนที่ 10 ไม่มีแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ เท่ากับ 0 ชิ้นส่วนที่ 11 นะครับ ก็ เป็นลบนะครับ มีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นลบ อันนี้หน่วยเป็นตัน อันนี้หน่วยเป็นกิโลนะครับ ลบ 2,121.320 นะครับ ต่อไปมาดูชิ้นส่วนด้านบนนะครับ ลบ 3,000 ตันนะครับ 12 กับ 13 เนี่ย อันนี้ลบ 3,000 กิโลเท่ากันนะครับ แรงภายในทุกชิ้นส่วนเนี่ยเท่ากัน ตาม การคำนวณของโปรแกรมนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องระยะเคลื่อนตัวนะครับ ระยะเคลื่อนตัวของตัวโปรแกรมเนี่ย ก็จะได้ออกมาเป็นลบ 0.009 นะครับ 3 ตำแหน่ง ในหนังสือนะครับ เฉลยในหนังสือเนี่ยเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรมเนี่ยขึ้นก็จะเป็นบวกนะครับ อันนี้เป็นลงนะครับ ที่จุดต่อที่ 3 หรือจุดต่อ C เนี่ย เป็นลบนะครับ ก็คือ มีค่าเท่ากันนะครับ ทุกชิ้นส่วนก็จะระบุมาเลยครับก็จะมีค่า max 2 อันนะครับ เคลื่อนตัวที่จุดต่อที่ 5 นะครับ ในแกน x นะฮะ เคลื่อนตัวไป จุด004 นะครับเซนติเมตรนะครับ ในตัวโปรแกรมก็จะบอกค่า max นะครับ เป็นเส้นหนานะครับ พวกนี้นะครับ ว่าเกิดที่ชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ จุดต่อไหนบ้าง เรามาดูเรื่อง ระยะเคลื่อนตัว เนี่ยที่จุดต่อ C นะครับ ลบ 0.009 นะครับ เป็น แนวดิ่งนะครับ อันนี้เป็นแนวนอนนะครับ ซึ่ง จากการคำนวณของตัวโปรแกรมแล้วเนี่ย พบว่ามีค่าเท่ากันนะครับ จาก โจทย์ในหนังสือวิเคราะห์โครงสร้างเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ขอจบการ present ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ